Diana and Roma.
สวัสดีจ้ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้พวกเราจะต้องมาสอบเลขกันด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะ
โอเคค่ะ โอ้ไม่นะ สอบเลขงั้นเหรอ
นี่ของหนูนะจ๊ะ ส่วนนี้ของหนู
อ้าว ไดอาน่าเธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ
ฉันไม่ค่อยเก่งเลขนะอ้าว
จูเลียไปช่วยเธอกันหน่อยดีกว่านะ
โอเค ไดอาน่าดูนี่สิ1 บวก 2เท่ากับ3โอเคโอเค2 บวก 3เท่ากับเท่าไหร่5ฮะ
แล้ว3บวก2ล่ะ
1 2 3 4 5 5 บวก3 6 7 8 8เหรอ ตอนนี้ฉันทำข้อสอบได้แล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ <laughs>
หมดเวลาแล้วจ้า ส่งข้อสอบมาได้เลยนะ
เรียบร้อย
เยี่ยมไปเลยล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว
เย้
วางสัตว์พวกนี้ลงไปบนแผนที่โลกได้เลยนะ
เรื่องนี้มันง่ายมากเลย
โอ้ อ้าว
อาจารย์ครับเรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วล่ะ โอเค ไหนมาดูหน่อยสิ ไม่นะไม่แบบนี้มันไม่ถูกนะจ๊ะ
ฮะ
หนูจะต้องลองใหม่หน่อยนะ โอเคไหม
เรียบร้อยแล้ว
อือหือ
เยี่ยมมาเลย
เจ๋งไปเลย
ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำไงแล้วล่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยนายเองนะ
ได้เอาสิ
โอเค ยีราฟจะต้องอยู่ในแอฟริกา ส่วนจิงโจ้อยู่ในออสเตรเลีย แล้วสิงโตก็จะต้องอยู่ในอเมริกาเหนือ เย
เย้
ยาฮู
วันนี้พวกเราจะต้องมาเล่นบาสเกตบอลกันด้วยนะ
ดูนี่สิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเอง อีกรอบก็แล้วกันนะ
เร็วเข้า
อุ๊ฟโอ้
แบบนี้ไม่ได้นะขั้นแรกพวกเราจะต้องมา warm up กันก่อน
ใช่แล้วเหรอโรมางั้นพวกเรามาออกกำลังกายกันดีกว่า
โอเคค่ะ เย้
ใช่แล้วล่ะ
เย้ ตอนนี้ตาฉันแล้ว เย้ ว้าว เย้
เยี่ยมไปเลยเร็วเข้ามานี่เร็วนั่งกันก่อนนะจ๊ะทุกคนมาเรียนดนตรีกันเลยดีกว่า
อ่ะฮะ
มาเริ่มกันเลย
ฮะ
หยุดก่อนนะจ๊ะหยุดหยุด ไดอาน่าเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
หนูเล่นไม่ได้อะค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะนี่มันจะต้องช่วยเธอได้แน่นอน
ฮะ นี่มันยังไม่หมดหรอกนะ
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ
เยี่ยมไปเลย โอเค
งั้นพวกเรามาเริ่มกันใหม่ก็แล้วกันนะ
เย้
เยี่ยมไปเลยล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะทุกคน
ยินดีเสมอเลยล่ะ
ถึงเวลามาเรียนศิลปะกันแล้ว
ฉันชอบเรียนศิลปะมากเลยฉันก็เหมือนกันไปกันเลยดีกว่านะ ฮะ ลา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 
ฉันอยากได้สีเขียวอะ
ถ้านายอยากได้สีเขียวนายจะต้องเอาสีเหลืองมาผสมกับสีฟ้านะ
ใช่ใช่ถูกแล้วล่ะ
ฮะ
โอเค ว้าว ลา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  ตอนนี้ฉันอยากได้สีม่วงแล้วล่ะ
โรมาถ้านายอยากได้สีม่วงนายจะต้องเอาสีแดงมาผสมกับสีฟ้านะ
จูเลียถูกต้องแล้วจ้า
โอเคขอบคุณมากเลยนะจูเลีย
เร็วเข้า เจ๋งไปเลยล่ะ
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย
<laughs>
เรียบร้อยแล้วล่ะ
ว้าวทุกคนพวกหนูเป็นนักเรียนที่เก่งมากเลย
เย้
บาย
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
มาเล่น challenge สีชมพูและดำกันเถอะ โอเค ฟิง นายรู้ว่าต้องทำอะไร
<gasps>
อืม นายชอบสีอะไรหรอ น่าจะสีชมพู ดูสิ สวยมากเลย ตาฉัน งานฝีมือ น่ารักไหม ฉันพร้อมแล้ว น่าสนใจนะ เหมือนจะขาดอะไรบางอย่าง <gasps> อะไรเนี่ย ฉันชอบแมวแบบนี้ สัตว์เลี้ยง อยากเห็นสัตว์เลี้ยงของฉันไหม ไม่นะ <gasps> มาจับพวกเธอแต่งตัวกัน สุดยอด เพื่อนตัวน้อยน่ารัก ให้ตายเถอะ หวังว่าจะไม่ใช่สีชมพูนะ สลาม ดูสลามของฉันสิ ดูสีสันและความสดใสนี่สิ <laughs> ฉันไม่ชอบสียกเว้นขาวและดำ เดี๋ยวเจอสไตล์ฉัน เพิ่มสีขาวและดำสักหน่อย ยังดำไม่พอ อิว ฉันชอบสลามนี่นะ ตาฉันแล้ว การบ้าน แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย ใช้ของฉันสิ ขนลุก ดาร์กไปนะฉันว่า มาเติมสีกัน ว้าว ลุยเลย เจ๋ง รักเลย ฉันไม่เอาไอ้นี่ไปโรงเรียนแน่ เอาใหม่แล้วกัน เซอร์ไพรส์หวังว่าจะเป็นสีขาวดำนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ว้าว ฉันชอบลูกโป่ง ฉันไม่ชอบบอลลูนสีชมพู <gasps> เธอทำอะไรลงไปน่ะ ดีกว่าเยอะ ตาฉัน ทำความสะอาด <gasps> จะเก็บให้หมดเลย Wednesday ฉันว่าของเธอนะ ขอบใจสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ ลุยเลย Abracadabra boom! ดีงามตามท้องเรื่อง พร้อม บนกระดาษสุดฟรุ้งฟริ้ง สุดยอด เฮ้อ ทำอาหาร ดำและขาว ค่อยดีขึ้นหน่อย อือฮึ ตกแต่งซะหน่อย ปิดท้ายด้วยนี่ เค้กดูน่าอร่อยดีนะ อิว อะไรต่อ <gasps> โครงกระดูก แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
สวัสดี
เธอดูต้องการเสื้อนะ
ไม่
เอาน่า ฉันว่าไม่ใช่ เวลาน้ำชาแล้ว สุดยอด เจ้ากระดูกเอ๋ย สุดท้ายแล้วนะ แต่งตัว ไม่นะ <gasps> ชุดสวยจัง เธอกำลังทำอะไรน่ะ อ่าฮะ พร้อมแล้ว ชุดแบบนี้ดีกว่าเยอะ
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little Life hack. Let's go have some fun. Let's go right up to the sun. Let's get you good luck. It's my little life hack.